สถานการณ์ปะทะไทยกัมพูชาวันที่ 28 กรกฎาคม 68 เวลา 6 นาฬิกากองทัพภาคที่ 2 แจ้งภาพระเบิดตึกร้างฝั่งเขมร พบกัมพูชาได้ตั้งอาวุธยิงวิถีโค้งไว้บริเวณพื้นที่พลเรือนใช้โล่มนุษย์ เวลา 8 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประกาศเขตภัยพิบัติสงคราม ดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิด เวลา 10 นาฬิกาทหารไทยเผยแพร่ภาพตัดสลิงกระเช้าก่อนด้วยถอนตัวฐานกระเช้าและบันไดภูมะเขือเรียบร้อยแล้ว ตัดเส้นทางไม่ให้ทหารกัมพูชาขึ้นมาบนภูมะเขืออีกซึ่งปัจจุบันทหารกัมพูชาประจำบริเวณด้านล่างหน้าผาภูมะเขือ เวลา 11 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ทหารเผยภาพนาทีทำลายเสาสัญญาณเครือข่ายสมาร์ทของกัมพูชาบนยอดภูมะเขือ เวลา 12 นาฬิกากองทัพภาค 2 สรุปสถานการณ์การสู้รบ พบความเคลื่อนไหวจรวด PHL 03 เขมรฝังทุ่นระเบิดแนวหน้าใช้แฮกเกอร์เจาะระบบราชการ เวลา 15 นาฬิกาเริ่มแล้วการประชุมไกล่เกลี่ยปัญหาความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่กรุงปุตราจายา ประเทศมาเลเซีย ตามคำเชิญจากนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย เวลา 17 นาฬิกาเผยผลประชุมเจรจาที่มาเลเซียปมขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ภูมิธรรมฮุนมาเนตแสดงจุดยืนและความเต็มใจที่จะหยุดยิงทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข เวลา 18:30 น.มีรายงานว่าเขมรยังไม่หยุดยิงปืนใหญ่ระดมกำลังหวังยึดพื้นที่ก่อนเที่ยงคืน เวลาหยุดยิงไทยส่ง F-16 บินทิ้งบอมรอบ2เวลา 20 นาฬิกาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณปราสาทตาควายก่อนเดดไลน์หยุดยิงมีทหารเสียชีวิตอีก2นาย ขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ